ความคิดของคุณอนุทินชาญวีรกุลเรื่องของการจะเป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์เป็นโนมินีในอนาคตนะครับซึ่งตอนนี้เราก็คงเห็นชัดว่าสถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์อยู่ในสถานการณ์ที่แย่ลงนะครับต้องยอมรับว่าการที่คุณอุทัยพิมพ์ใจชนนะอดีตประธานรัฐสภาแนะนําให้มีการยุบสภานั้นสาเหตุเกิดจากอะไรในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้พักพลังประชารัฐแตก นะครับและตอนนี้คุณชวนหลิกไพยนะฮะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าในรัฐบาลไม่มีใครวิปรัฐบาลไม่มีใครคุมเสียงสภาผู้แทนราษฎรเลยในฝั่งรัฐบาล สวัสดีครับมาพบกับผมเทอศักด์จิมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวสนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นข้อเสนอแนะของคุณอุทัยพิมพ์ใจชนซึ่งเป็นอดีตประธานสภาเสนอที่จะให้มีการยุบสภาในช่วงเวลานี้เสียงระดับหนึ่งจะสามารถรวบรวมเสียงได้ระดับหนึ่งก็คือยอมรับคุดนั้นได้ใช่ไหมครับคือ ในรัฐธรรมนูญเขาไม่ได้เขียนว่าต้องรพรรคันดับหนึ่งถึงจะเป็นนายกเนี่ยถ้าเขียนอย่างนั้นได้มันก็ชัดเจนใช่ไหมแ้รัฐธรรมนูญคือระบอบประชาธิปไตยนะฝ่ายไหนได้เสียงข้างมากฝ่ายนั้นก็จะได้เป็นผู้ที่ได้เดินได้ได้ไดก็จะชนะนะมไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวก็เรื่องไม่ไว้วางใจเรื่องฝ่านกฎหมายเรื่องอะไรทุกอย่างด้วย ขขทุกอย่างไม่ว่าอะไรอ่ะอุงอิงตูหนูป้อมตุ้นะมิง่งมันก็มันก็ต้องหลังเลือกตั้งครับเออได้ไหมถ้าลองทำถ้าลองเคยทำภาคธุรกิจมาก่อนนะครับถกร้อยบาททำได้เลยก็ฟังดูดี แต่ทําได้อเปล่าไหมผมผมคิดว่ายังต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างประกอบก็ต้องชื่นชมว่ามีความตั้งใจคนที่คิดมาคือมีความตั้งใจที่ทําให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ยมีความมั่นคงขึ้นแต่ว่าการะจะกําหนดเรื่องพวกนี้เห็นไหมมันจะต้องมีไตรภาคีเป็นลาดับแรกก่อน,อนแต่เราเราก็เห็นแล้วว่าออมันก็มีทั้งกระแสที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่เมื่อวานก็เท่าที่ติตดตามข่าวดูท่านก็ให้เหตุผลแล้วว่าท่านต้องการเป็นสเต็ปสเต็ปเม่อให้มันเกิดขึ้นอันนั้นก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของนโยบายของแต่ละพักเราก็ต้องไม่ก้าวไก่ครับถ้าท่านลองประเมินว่าสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบับนในภาคนาีเฉืดถึงม,มันจะมาถึงมันจะได้ไหม,ไมคะค่าแรง600อย่าพิ่งไปดูแค่ค่าแรงการเพิ่มค่าแรงเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่มแค่ค่าแรงของผู้ใช้แรงงานอย่างเดียวมันจะทําให้ คือเราต้องดูว่าถ้าขึ้นค่าแรงไปแล้วต้นทุนการผลิตมันก็ต้องสูงขึ้นถูกไหมเสร็จแล้วคนที่ได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นก็ต้องกลับมาซื้อของที่แพงขึ้นเราก็ต้องดูว่ามันมันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นหรือเปล่าแต่ตรงนี้เนี่ยถามผมไม่ได้เพราะว่าพรรคผมยังไม่ได้เสนอเรื่องพวกนี้เพราะพรรคที่เสนอเรื่องพวกนี้เขาคงจะต้องมีโมเดลมีวิธีการมีความเชื่อของเขาเขาคงศึกษามาบ้างแล้วเราก็ต้องให้เขาได้ ีแจงประชาชนออกมาก่อนเราก็อย่าไปก้าวไก่ถูกไหมครับเขาก็อาจจะถือว่านี่เป็นแฟลกชิพพ o l i c y ของเขาซึ่งถ้าผมไปบอกว่าดีหรือไม่ดีในฐานะพรรคการเมืองด้วยกันเนี่ยแล้วผมจะรู้ได้ไงเวลาผมจะ,จะเสนอนโยบายดูแลพี่น้องอสองมอแบบนี้เดี๋ยวคนก็จะมายุ่งมาผมคิดของผมคนเดียวอีกไม่ได้หรอกตรงนี้ต้องให้เกียรติให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ แต่กรณีก็มาล้มล่าสุดเนี่ยค่ะมีชัวร์บอกว่าอยากให้รัฐบาลช่วยกันชิงเสียงให้คนไทยของไทยมาได้มีโอกาสได้พิจารณาแล้วค่ะภูมิใจไทยครบตลอดเออผมก็เลยส่วนของผมผมทำหน้าที่แล้วเมื่อวานผมก็นั่งอยู่นั่นรอจนสองคนสุดท้ายบางคนไปต่างประเทศคำว่าครบเนี่ยคำว่าดูเนี่ยก็ต้องดูว่ามีเท่าไหร่ คุณต้องนับนับสสภูมิใจไทยสิอย่านับสสที่จะมาร่วมกับภูมิใจไทยสิแฟงๆหน่อยโคขอบคุณครับบทความที่น่าสนใจนะของคุณอุทัยพิมพ์ใจชนนะซึ่งเป็นอดีตประธานรัฐสภานะครับได้เขียนข้อความระบุไว้บอกว่าการเมืองได้ยินทุกอยู่ทุกประจำทุกวันนี้คือสภาล่มอีกแล้วสภาล่มอ,อีกผม ได้ยินได้ฟังแล้วทําให้ผมนึกถึงเหตุการณ์นะครับการเมืองในอดีตที่ผมดํารงตําแหน่งประธานรัฐสภาผูนะ้แทนราษฎรครั้งที่2ส,สมัยเดียวกับท่านพลเอกเปรมตินาสูรานนท์เป็นนายกตรีประมาณปีพุทธศักราช2526มีอยู่เวลาหนึง่งในเวลานั้นประมาณปี2529สภาพการเมืองในเวลานั้นก็ไม่ต่างจากสภาพในปัจจุบัน คือเปิดประชุมสภาทีไรต้องคอยนะครับแล้วคอยเล่าว่าจะครบองค์ประชุมหรือไม่ครบองค์ประชุมแล้วประชุมไปไปประชุมไปประชุมไปก็ตีรวนกันไปหาสาระข้อยุติไม่ได้กฎหมายของรัฐบาลเองก็เสื่อมแล้วเลื่อนอีกพอจะลงมติก็ไม่ครบองค์ประชุมต้องเลิกประชุมหรือนะเลื่อนการประชุม รัฐบาลตกอยู่ในสภาพที่เป็นเป็ดง่อยไม่ต่างจากสภาพนะครับปัจจุบันอยู่มาวันหนึ่งนะครับก่อนการประชุมของพลเอกเปรมตินาสุรานนท์นานนยกรัตรีในสมัยนะั้นได้เข้ามาพบผมและถามว่าสภาเป็นอย่างนี้จะแก้อย่างไรเหมือนโยนการบ้านมาให้ผมทําในฐานะหัวหน้านะครับสสในสภามีหน้าที่ควบคุม ประชุมสภาเพื่อแก้ปัญหาผมก็ตอบท่านไปว่าสภาพสภาขณะนี้ถ้าเปลี่ยนรูปธรรมเป็นคนนะครับก็เหมือนเป็นไม้อขอขออภัยครับก็เหมือนเป็นไข้ไม่หนักหนาสาหาัสต้องล้มหนอนมอนเสือหลอกแต่แค่ปวดหัวตัวร้อนถ่ายยาเสียก็หายท่านถามผมว่า ทายาคืออะไรก็ตอบท่านไปว่าทายาคือยุบสภาท่านก็นิ่งไปไม่ได้พูดอะไรอีกซึ่งขณะนั้นอายุสภายังเหลืออยู่อีกปีกว่าถ้ายุบสภาก็หมายถึงผมต้องพ้นจากการเป็นสสและประธานรัฐสภานายกก็ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันไม่ทราบว่าท่านนายกจะคิด ถึงเรื่องนี้หรือเปล่าต่อมาอีก15วันถ้าจำไม่ผิดเรามีโอกาสพบกันอีกท่านถามผมว่าท่านประธานยุบสภามันจะดีเหรอผมตอบท่าน,ท,นทันทีว่าท่านนายกถ้าจำเป็นก็ต้องทำท่านก็เงียบไปอีกจากนั้นอีก7วันนายกรัฐมนตรีก็ประกาศยุบสภาตามคำแนะนำของผมทันทีทั้งพลเอกเปรมตินสูรานนท์ และนายอุทยัยพิมพ์ใจชนพ้นจากตําแหน่งนะฮะซึ่งยังเหลือเวลาในการดำรงตำแหน่งอีกปีกว่านะครับต้องยอมรับว่าพลเอกเพรมนะครับเป็นผู้มีความสามารถทางการเมืองอย่างแท้จริงคือกล้าประกาศยุบสภาทั้งที่รู้ว่าตัวเองพ้นจากตำแหน่งอันมีอำนาจนับว่าเป็นการกระทำที่เสียสละเพื่อบ้านเมืองอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้น การที่ใครคนใดคนหนึ่งจะสมควรพูดถึงว่าเป็นผู้เสียสละนั้นต้องดูปัจจัยประกอบให้ครบเพราะมันมีคำว่าเสียและทั้งเสียสละอยู่ด้วยกันในคำเดียวกันกรณีนี้เรียกว่าพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะครับเป็นผู้เสียชละได้เพราะท่านยอมประกาศยุบสภาผลต้องเสียตำแหน่งนะครับนายกคัตรีและต้องเสียสละ อำนาจที่มีอยู่เพราะเก็นเห็นแก่บ้านเมืองและประชาชนอย่างแท้จริงประเทศเรายังมีนักการเมืองที่มีความกล้าหาญเห็นแก่บ้านเมืองไม่เห็นแก่อำนาจวาสนาอย่างพลเอกเปรมตินาสุรานนท์อีกไหมหนอหรือจะมีแต่คนที่บอกว่าจะอยู่อีกไม่นานแต่ก็อยู่นานกว่าใครๆทั้งที่เป็นเป็ดง่อยตลกคำไม่ออกไปวัน,วน อย่างทุกวันนี้อุทัยพิมพ์ใจชนเขียนเมื่อวันที่5ธันวาคมพุทธศักราช2565ที่ผ่านมานะครับก็ได้เห็นความคิดของคุณอนันทินชาญวีรกุลเรื่องของการจะเป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์เป็นโดมินีในอนาคตนะครับซึ่งตอนนี้เราก็คงเห็นชัดว่าสถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์อยู่ในสถานการณ์ที่แย่ลงนะครับต้องยอมรับว่า การที่คุณอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภาแนะนําให้มีการยุบสภานั้นสาเหตุเกิดจากอะไรในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้พักพลังประชารัฐแตกนะครับและตอนนี้คุณชวนอีกภัยนะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าในรัฐบาลไม่มีใครวิปรัฐบาลไม่มีใครคุมเสียงสภาผูแ้แทนราษฎรเลยในฝั่งอรัฐบาล โดยได้ประสานไปยังวิษณุเกลือง,งามว่าให้หาคนมาคุมสอสอเราเรียกว่าวิปัตบาลทำไมวิปัตบาลที่มีอยู่มันแตกเพราะวิปัตบาลแบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งอยากไปกับพลเอกประยุทธ์ฝ่ายหนึ่งกำลังจะไปกับพลเอกประวิทธิ์ทำให้แตกเป็นสองเสียงสถานการณ์ตอนนี้สภาจึงล่มซ้ำแล้วซ้ำอีกฝ่ายที่ต้องการที่มีการลบ ต้องการที่จะให้มีการยุบสภาเร่งให้มีการยุบสภาโดยดําเนินการในปัจจัยภายในทําให้สภาล่มติดต่อกันหลายรอบนะครับในช่วงเวลาสั้นๆอยู่ต่างประเทศเขาหวังว่าจะให้มีการเลือกตั้งนะฮะหลังวันที่24ธันวาคมพุทธศักราช2565แปลกใจไหมสำหรับผมในเชิงงานสังรอบผมไม่แปลกใจ แต่ผมเรียนแล้วไงวันหลักมันผิดผิดตั้งแต่ตอนไหนทราบไหมฮะผิดนะครับตั้งแต่ปรับคํามรีครั้งสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ผิดตั้งแต่ตอนไหนผิดตั้งแต่เรื่องของคำร้องเรื่องคำพิพากษาของกรณีบัตรเลือกตั้งสองใบไปแก้ทบุญต้ตนซึ่งผิดตั้งตอนนั้นแหละโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะกลับมาอีกรอบหนึ่งเป็นนายกข้ามีอีกไหมลิบปลปีเลยเดินเกมเนี้ยิบปลีเลยแตกกันสองฝ่ายเนี่ย เห็นไหมฮะเริ่มเห็นเรียกร้องมีการยึดสภาเรียกร้องมีการยึดสภาสอสอแตกไปซ้ายสอสอแตกไปขวาฝ่ายขวานะฝ่ายซ้ายเดินไปข้างเดียวเดินเรื่อยๆนำหน้าไปแล้วแถลงนโยบายไไปดูแล้วแต่ฝ่ายขวาไม่รู้จะไปพักไหนไม่รู้พักไหนจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตอนนี้นี่คือสิ่งที่เราเห็นและประชาชนเห็นประชาชนเห็นนะประชาชนรู้สึกไงขาดความเชื่อมั่นขอดความเชื่อมั่นในอะไรรัฐบาลและนักการเมืองที่มาจากรรคการเมืองและไปสังกัด นักการเมืองนะครับเหล่านี้เป็นธุรกิจการเมืองก็เรียกเอาหาเงินอยากได้ผลประโยชน์ใครให้มากก็ไปใครให้น้อยก็ไปพอใกล้เวลาเข้ามาทุกทีบางคนก็บอกว่าจะต้องสังกัดพรรคการเมืองก่อน24ธันวาบางคนก็บอกว่า7ธันวาเกุมภาพันธ์เพราะมีการประกาศเลือกตั้งในวันที่เพฤษภาคมคุณมีชัยเห็นสถานการณ์แบบนี้โอ้ยเหมือนคนเอกเปิมเลยยุบสภาได้เลย คุณมีชัยก็บอกว่าเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เหมือนพลเอกเปรมนะมีคนไปเชิญมาเป็นนายกัมนตรีแต่หลังจากที่ยุบสภาเรียบร้อยพลเอกเปรมนะก็มีการเลือกตั้งเลือกตั้งเสร็จทั้งหมดก็ไปเชิญพลเอกเปรมกลับมาเป็นนายกัมนตรีแต่สถานการณ์ตอนนี้แตกต่างกันทำไมอ่ะหลักมันผิดใช่ไหมผมบอกไงคำลุงตูก่กาลัางออกทะเลไปมาหาสมุทรยุบสภาตอนนี้เป็นยังไงพลเอกประยุทธ์จะมีโอกาสชนะไหมยาก เพราะอะไรฐานพิระมิดยังไม่ได้ทําเลยองค์การบริหารส่วนท้องถิน 7, ่น7300ัถึง7,500หแห่งยังไม่ได้ดำเนินการยังไม่ทําอะไรสักอย่างเลยใช่คนเหนือดีกวันนิ้มตอนนี้สิ่งที่ทําได้ก็คือไปล้มหลักคิดของก้าวไกลนะอ้างว่าจะมีการปฏิรูปองค์การบริหารส่วนท้องถิน่นทั้งหมดความ ก็ให้แตกแตกเสร็จก็จะไม่มีใครไปช้อนเห็นไหมฮะถ้าเราเข้าใจหลักกลยุทธ์ทางการเมืองจะรู้เลยว่าเดินเกมไม่ผิดเนีย่ยออกทะเลไปมาหาสมุทรลุงตู่กำลังไปละไปรี่วเรวรีวรว,วไปแยกพักไปอยู่คนละพักก็ยิงเรี่ยวรี่วเรว,วบอกโอ๊ยหวังจะมาทาให้พักของคุณพิรพันธ์มีคะแนนนิยมขึ้นนี่มีทางเลยความชอบธรรมมันจะน้อยลงสภามจะล่มมากขึ้นเห็นไหมเห็นหลักในเชิงปรากฏการณ์เพราะหลักการเมืองมาเดินผิดปุ๊บมึงมนุษย์อะ เดินๆไปหน้าเส้นทางไปอย่างเงี้ยอยจุกัเลี้ยวเดี๋ยวก็จะไปทางนั้นเดี๋ยวคนหลักคนนั้นคนนี้หลักก็เป็นอย่างที่เห็นเน่ยนะครับเกมตอนนี้คุณทนเป็นไงผู้เดียวยุต้องตั้งสติคุณส่วนต้องใช้ปัญญาสถานการณ์ตอนนี้เป็นเนกติบีซัมเกมฮะผมเรียนให้ทราบว่าถ้ามีการยุบสภาชนะสึกที่ผ่านมาคราวนี้แพ้สงคราม อาจารย์ของท่านเองเนี่ยก็ยังบอกกับผมว่ามีโอกาสกลับมายากแล้วเดินเกมการเมืองผมก็บอกผมก็บอกแล้วลากขยาวที่สุดก็ได้แค่นี้แหละจะทํายังไงอมีโอกาสจะทําให้กลับมายืนดีเหมือนเดิมมีโอกาสจะกลับมาเลือกตั้งอีกรอบไหมตอนเนี้ยลุงตูพ่พระเดกวระยุทธ์บอกไปแน่สองปีจะไปแน่สองปีหลักมันผิดตั้งแต่ต้นใช่ไหมไปยากเห็นไหม เกมผมบอกเลยมันไปยากสภาเพราะไม่เดินลุกเพื่อรบเกมในสภาก็ป่วนนอกสภาก็ป่วะการเมืองป่วนกันเองภายในพักร่วมก็แตกกันเองพักร่วมสิ่งที่เกิดขึ้นคือพักร่วมอย่างภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ก็แตกกันเองเห็นไหมพลังประยารฐยังแตกกันเองเลยอ่ะ นี่ผมเคยเรียนเคยทำคลิปไปแล้วไงวิธีการจะเอาชนะพอเดกประยุทธ์ได้ต้องทําให้แตกกันเองเพราะทุกๆรัฐบาลเนี่ยอยู่ไม่ได้ล่มก็มันแตกกันเองไเ,เห็นไหมมันเห็นแตกกันเองมันเข้าสู่กระบวนการแตกกันเองตอนนี้มีเวลาไหมมีเวลาบางคนถามว่าหมดเวลาแล้วบางไม่หมดเวลาหรอกบางคนไปยุยุบสภาเลยยุบสภาแอ้คุณมีชัยไอ้คุณอุทัยยังบอกยุบสภาเลยยุบสภาแพ้ฟันธงแล้วไม่เชื่อลองดูก็ได้ นะที่ผ่านมาผมก็ฟลุกโดยส่วนใหญ่นะไม่ฟลุกก็มีนะนะแต่ที่ผ่านมาก็ฟลุกนะยุบเลยเดือดตังมาแพนะ้และโดนเอาคืนด้วยงานเนี้ยคอยดูดิล้านเปอร์เซ็นเพราะพลเอกสุนที่คนใกล้ชิดพลเอกสุนทีโดนไปแถวแต่เปิดโปงเล่นงานพลเอกสุนที่ทีหลังด้วยซ้ำไปแต่คราวนี้พลเอกประยุทธ์อยู่ยาว,วาไงนัก,กว่า ตอนนี้เรื่องนาฬิกงนาฬิกานะเรื่องของไอ้ตู้ห่าวผมบอกไงไปเดินเกมเพื่อบีบธรรมนัตสุดท้ายมันเข้าตัวเห็นไหมเริ่มกลับเข้าไปพยายามวิ่งเข้าไปหาพลเอกประวิตย์ละการเมืองมันซับซ้อนอ่านการเมืองไม่ขาดก็เป็นอย่างที่เห็นนะแต่ก็เป็นกำลังใจช่วยนะวิธีการจะแก้ไงผมก็ยืนยันฟันธงทำไมแก้ที่ท้องถิ่น นะครับต้องรีบไปทําที่ท้องถิน่นถ้าไม่รีบทําที่ท้องถิ่นน่ายัางเดินเกมการเมืองแบบนี้แล้วไม่เปิดยุทธการลุกเพื่อรบโอกาสแพ้เกิดขึ้นแน่นอนแต่ก็เป็นกําลังใจและด้วยความปรารถนาดีด้วยว่าสิ่งที่จะทําได้จากนี้ไปต้องแก้ที่ท้องถิน่นไปรื้อบุคคลที่ผมแนะนําไว้ไปลากาให้ได้ถ้าลากไม่ได้หายณะบังเกิดแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สัการที่สิบทรงอุทิศเพื่อปวงประชาสืบสานงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นสูงพลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคุ้มครองปกปักปรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิพพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ ครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธาเป็นพระบาทสมเด็จพระประมินทรรามาธิบดีศีสินมหาวัชิราลงกรมหิศรภูมิพลราชวรางคูกิติสิริสม,มูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศร,ราชวรโรดมบรมมานารพิท พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโคดชะถ้ดทต้องเป็นพระมิ่งขวัญพระบุญญาธิการดังรมโภยพระบาทละมีนำชาตินไปราชดอเดือดร้อนนะแห่งหุนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ็นกษัตริย์จอมพับเกลียงไกรทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอา,าสาทรงเป็นกษัตริย์ดวงใจของไทยประชาทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนักราเนื้อยิ่งสิ่งใด ที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน